กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สามของไม่มีผิดไม่มีถูกบายลมยักษ์นะครับก็อยู่กับผมนะครับโอมนะครับแล้วก็คุณปออีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเป็น topic ที่ผมรู้สึกว่าเราสองคนอยากจะพูดคุยกันมากในประเด็นนี้นะครับ
ชอบมากครับเรื่องนี้
เป็นในมุมของจิตวิทยาการรอคอย
ใช่
ครับ
ผมได้เรื่องนี้มาจากหนังสือการตลาด Marketing Psychology of Great Customer Experience สร้างประสบการณ์ลูกค้าด้วยจิตวิทยาการตลาด เขียนโดยคุณมันทิตาจินดา
ครับ
นะครับ ผมอะเจอหนังสือเล่มนี้แล้วตื่นเต้นมาก
อืม
เพราะว่าก่อนที่ผมจะเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ผม <coughs> เริ่มให้ความสนใจเรื่อง
ครับ
Marketing Psychology เพราะจริงๆต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการตลาดมันคือจิตวิทยาเนาะ
อืม คือการเข้าใจ
จิตวิทยาเกี่ยวกับคน
มนุษย์
ใช่
คนใช่ไหม
มันคือจิตวิทยาที่จะเข้าใจคน
อืม
ที่ซับซ้อนมากๆนะครับ
ความคิดความรู้สึกการกระทำนี่ออกมา
ใช่ ใช่ และผมไปเจอหนังสือเล่มนี้แล้วก็อ่านมา
อืม
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ต้องบอกว่าคุณมันทิตาเนี่ยสรุป
อืม
<coughs> ยี่สิบ ข้อ
ยี่สิบเรื่องเกี่ยวกับ
ยี่สิบ ข้อ อ่ะยี่สิบ
เกี่ยว
ข้อที่เป็น Marketing Psychology ยี่สิบ อย่าง Psychology of Waiting เป็นหนึ่งในหัวข้อนั้นซึ่งจริงๆ
ยี่สิบคนอืม
น่าจะเป็นเรื่องแรกๆแล้วมั้งของของหนังสือนะครับ
ครับ
เขาพูดว่าอะไร
อืม
Psychology of Waiting คุณเอิมเคยไหมครับ อุ่นอาหารไมโครเวฟเนี่ย เรากดอุ่นอาหารหนึ่งนาทีเนี่ย
อืม
ที่รู้สึกมันนานจัง
รอที่ร้านสะดวกซื้ออะก็แบบ
เนี่ยรอมันไม่ยืนรอเฉยๆเนี่ย
หิวอะ ใช่ไหมคนมันหิว
รู้สึกไหมมันนาน แต่ว่าเวลานั่งไถ TikTok อะชั่วโมงนึงเรารู้สึกว่ามันสั้น
ถูกดูดไปละแป๊บๆเฮ้ยชั่วโมงหนึ่งละ
อ่า อันเนี้ยคือกฎแรกก่อนของ Psychology of Waiting
คือเป็นเรื่องของความรู้สึกที่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเวลาการรอไมโครเวฟเนี่ยมันแค่หนึ่งนาทีนะแต่เรารู้สึกนานแต่เทียบกับไอตัวเมื่อกี้ที่เราไถ
นะครับ อ่า อืม อืม
TikTok
มันแป๊บเดียว
เออมันแป๊บเดียวเอง
ใช่ เขาบอกว่าเวลาที่มีอะไรทำมันจะรู้สึกสั้นกว่าเวลาที่ยืนเฉยๆอันนี้basic
อืมอืม
เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ในหนังสือก็เขียนว่า occupy time feel shorter than unoccupied time
คือถ้าเราแบบยุ่งวุ่นวายอยู่รู้สึกว่าอืมอืม
อ่าซึ่ง ผมว่าเรา รู้สึกอยู่แล้ว เอ้ยเวลามันหมดไปเร็วจัง เวลาเราพูดแบบนี้หมายความว่าไง
อ่าครับ
หมายความว่าเรากำลัง enjoy หรือเพลิดเพลินกับมัน
สนุกเพลินอ่า
<coughs> ถูกไหมแต่ถ้าแบบโอ้โหทำไมเฮ้ยนี่มันยังไม่ยังไม่หมดเวลาอีกเหรอ
เมื่อไหร่จะเลิกนะอ่าเข้าใจ
บางทีเข้าไปเรียนติวเตอร์อ่ะ
อืม
หรือเด็กเรียนหนังสืออ่ะเฮ้ยยังไม่หมดเวลาสักทีวะ
รอรอเวลาเลิกอย่างเดียว
อ่า หรือว่าเราไปนั่งรอลูกเรียนอ่ะ แล้วไม่มีอะไรทำอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวโอ้โหยังไม่เสร็จอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือมัน
เออ
unoccupied อ่ะมันไม่
ครับ
enjoy นะครับ นี่มันยึดโยงกับธุรกิจยังไง เขาบอกว่าในทางธุรกิจเนี่ยเราก็เลยมักจะพยายามลดเรื่องของ
ครับ
unoccupied time
ครับ
ถ้ามองในมุมของผู้บริโภค เราก็ต้องการทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมี unoccupied time เนี่ยให้น้อยที่สุด
อืม
เขาจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ
หมายถึงว่าต้องไม่ให้ว่างไม่ต้องให้อยู่เฉยๆนานๆอืม
ถูกไหม อ่า อ่า ซึ่งจริงๆธุรกิจมักจะไปลดเวลาในการทำให้ผู้บริโภครอด้วยการทำอะไรฮะจ้างคนเพิ่ม
อืม
ลงทุนเพิ่มหาเครื่องจักรใหม่ๆลงทุนอะไรที่มันเป็น
เพื่อ เพื่อให้ตอบสนองได้เร็วขึ้น
resource ต่างๆ
ซึ่งแพง
ซึ่งนั้นมันคือต้นทุน
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
แต่ marketing psychology
อืม
ที่บอกว่า psychology waiting ก็บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปลดเรื่องพวกนั้นก็ได้ คุณแค่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเวลาที่รอคอยเนี่ยมันไม่นาน
คุณปอพอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพไหมครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบ
อ่า ลองนึกชีวิตประจำวันก่อนนะเคยนึกไหมว่าทำไมไอ้ไฟจราจรเนี่ย
อืม อืม
มันต้องมีตัวเลข
ที่ว่านับถอยหลัง
นับถอยหลัง
ไม่เคย
ผมไม่รู้นะ ผิดถูกไม่รู้แต่พอมาคิดเรื่อง
อืม
psychology of waiting มันเป็นไปได้ไหม ว่าเวลาคุณโอมติดไฟแดงอะถ้ารู้ว่ารออีก
อืม
หกสิบ วินาที คุณโอมจะใจร้อนไหม
เรารู้แล้ว
เราก็รู้ไง
อืม
เรารู้ว่าถ้าเทียบกับไปในป้ายไปในแยกที่มันไม่มีเวลาบอก
อ่ะถูกคุณอันนี้คุณปอพูดถูก
หงุดหงิดไหม
เพราะตอนที่มันจะมีอยู่แยกไม่กี่แยกอะที่มันนานมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปได้เมื่อไหร่
อืม เออ
แล้ว
ทั้งทั้งที่ติดไฟแดงอาจจะเหมือนกันนะ
เหมือนกันเลย
อ่ะแล้วหกสิบวิเหมือนกันแต่พอมันมีเวลาบอก
อ่า
เรารู้สึกว่า เออรอได้
เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ไปแล้วในหกสิบ
หกสิบวินาที
แต่ถ้าแบบไม่ขึ้นเลยอะต่อให้มันสามสิบวิ
เออ เออ
ผมว่าก็มีหงุดหงิดอ่ะก็มีหงุดหงิด
อ่าถูกถูก
<laughs> ก็ก็มีหงุดหงิด
ทีนี้มาลองดูอีกเคสหนึ่งที่เราคุยกันแล้วเราชอบมาก
ครับ
มันมีเรื่องเล่าว่าในอดีตเนี่ย ปัญหาของตึกสูงๆเนาะ ใน เขาบอกในนิวยอร์กในอดีตเนี่ย มันมีลิฟต์ไง
อืมครับ
แล้วระยะเวลาในการรอลิฟต์ในอดีตเนี่ยมันอาจจะนาน ลิฟต์ในอดีตอาจจะช้าหน่อยใช่ไหมแล้วก็ถูกร้องเรียนเยอะว่าลิฟต์มาช้า
อืมอืม อืมอืม
ผู้บริหารรอไม่ได้
อืมอืม
เครียด
จ้ะ
กว่าลิฟต์จะมาบางทีรอกันห้านาที
อืมอืม
นะเขาแก้ยังไงคุณโอ
ก็ทำให้ลิฟต์มันเร็วขึ้น
ไม่ใช่ดิทำให้ลิฟต์มาเร็วขึ้นคุณก็ต้องไปติดตั้งลิฟต์ใหม่
อืมครับ
แล้วตึกสูงๆที่ติดตั้งลิฟต์ใหม่มันแพงนะ
อืม
แล้วถ้าลิฟต์มันไม่พอ ก็ต้องสร้างลิฟต์เพิ่ม
อ่าใช่
เออถูกไหม
เพื่อให้คนจะได้ไม่ต้อง
เขาแก้อย่างนี้ฮะ ตอนนั้นติดกระจกไว้หน้าลิฟต์เคยเห็นไหมลิฟต์ตามตึกทุกที่ส่วนใหญ่จะเป็นกระจก
อ่า
ในในปัจจุบันในเมืองไทยก็มีนะอ่า
ไอ้ที่ไอ้ที่ที่ติดที่มันปิดอ่า
มีเป็นกระจก
เป็นกระจกอ่า
ติดไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ทราบครับ
อ่า คนก็จะได้มองตัวเอง
เอาไว้เช็ค
ได้มีเวลาเช็ดผม เช็คหน้าเช็คผมอ่า
อ่าแต่งตัวอะไรอย่างนี้
อันนี้คือการฆ่าเวลา
เหมือนว่าให้เขาไปสนใจสิ่งที่อยู่ในกระจกแทน
เปลี่ยนจุดโฟกัสครับ
อืม
จากการที่ไปโฟกัสที่
เวลาในการรออืม
ลิฟต์อยู่ชั้นไหนแล้วเวลาเริ่มมาโฟกัสที่ตัวเอง มีเวลามองตัวเองมากขึ้น ถ้าผู้หญิงก็อาจจะมอง อ่ะตอนนี้เติมลิปไหมยัง
อืมอืม
อายแชโดว์ตกหรือเปล่า
เผลอแป๊บแป๊บอัพถึงแล้ว
อ่า แป๊บแป๊บ อ่ะ ลิฟต์มาแล้วนะ
อ่า
อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ลิฟต์
อืม
โดยเฉพาะในนิวยอร์กเนี่ยก็เริ่มติดกระจกหน้าลิฟต์
แสดงว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นมันไม่ใช่เรื่องของของการคิดแต่มันคือเรื่องของความเข้าใจ
อ่า อ่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกไม่อยู่ที่ความเร็ว
อืม อืม
มันอยู่ที่เบื่อ เพราะมนุษย์เนี่ยสมองมนุษย์เนี่ย
อืมอืม ครับ
มันถูกดีไซน์มาเป็นพวกขี้เบื่อ
อืม คือถ้าเราอยู่เฉยๆนานๆหรือทำอะไรไม่ไม่
เบื่อไม่ได้ ไม่ชอบมนุษย์ไม่ชอบที่อยู่เบื่อเบื่อ
ได้ อืม
อยู่เฉยๆไม่ได้มันจะเบื่อต้องหาอะไรทำ
ต้องมีอะไรทำ อืม
ถูกไหม
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ต้องนอน เพราะนอนมันไม่ต้องคิดอะไรเนี่ยมันไม่ต้องมันไม่ต้องเบื่อไง
อ่ะ อ่ะอันนี้ก็ถูกครับอันนี้ก็ถูกครับ
อ่าอันนี้อันหนึ่ง นะ
จริงๆที่ ไปเจอมาครับ ถ้ายกในมุมของเรื่องของ Psychology of Waiting เนี่ย สนามบินนะครับ เคยเห็นไหมครับว่าจะสังเกตตอนที่เราลงจากเครื่องมาเนี่ยเราจะต้องไปรับกระเป๋า
อืม
สมัยก่อนครับ เราเคยมีการวิจัยเนาะ การที่คนเดินมานะครับ อาจจะใช้เวลาจากการลงเครื่องเนี่ย ไปเดินไปถึงจุดรับกระเป๋าเนี่ย ใช้เวลาหนึ่งนาที แล้วก็ไปต้องไปรอกระเป๋าอีก เป็นเวลาเจ็ดนาที รวมแล้วรอแปดนาที คนรู้สึกไม่พอใจ ทั้งๆที่เขาเดินไปปุ๊บหนึ่ง หนึ่งนาทีแล้ว แล้วรออีกเจ็ดนาที คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรอนาน คิดว่าเขาแก้ยังไง
ถ้าถ้าเป็นคนถ้าเป็นคนทั่วไปถ้าไม่คิดถึงเรื่องนี้นะ
อืม
ก็บอกก็ จ้างคนขนกระเป๋าเพิ่มสิ
ใช่ไหมฮะ
ถูกไหม
ก็ลงทุนลงแรงเพิ่ม
อ่า ทำไงหรือ
สายพานไว
สาย คุณก็ไปอยู่คุณคุณจะเอาเครื่องไปอยู่ที่กระเป๋าเร็วก็ไม่ได้เพราะปัญหามันคือกระเป๋ามันออกมาช้า
ๆช้ากว่าคน
เออก็ไปจ้างคนขนกระเป๋าเพิ่มขึ้นทำไงให้กระเป๋าจากเครื่องบินมันมาอยู่ที่สายพานเร็วขึ้น
อืม ครับ
ก็ต้องลงทุนเพิ่ม
ครับ
แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่า
ถูกต้องกับความรู้สึกที่ว่ามันรู้สึกหนัก
ถูกไหม เพราะบางทีมันมีสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นเวลาจากรถจากเครื่องบินที่ขนกระเป๋ามาที่สายพานมันอาจจะมีเครื่องบินหลายลำ
อืม ใช่
นะเขาแก้ยังไง
สิ่งที่น่าสนใจคือเขาเล่นกับตัวเลขหนึ่งกับเจ็ดเมื่อกี้ครับ ระยะเวลาจากเขาเปลี่ยนง่ายนิดเดียวครับ เขาทำให้กระเป๋าอะครับ ไปอยู่ไกลกับที่จอดนานขึ้น กลายเป็นว่าคนอะจะต้องเดินทางไปถึงกระเป๋าอะหกนาที แต่ไปรอกระเป๋าอีกสองนาที คนรู้สึก happy ดีเยี่ยมเลย เพียง <laughs> เดินมากขึ้น
เดินมากขึ้น
เดินไกลขึ้น
อันนี้ลองเราลองคิดนะ
อืม
อันนี้เราไม่รู้บางคนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยเดินไกลลูกค้าก็บ่น
อืม
บ่นว่าเดินไกลแต่อย่างน้อยไม่ต้องลดระยะเวลาที่จะต้องมารอ
การรู้สึกรอ
ถูกไหมฮะเพราะการเดินไกลเนี่ยมันไม่ได้กระทบเรื่อง
ครับ
service ของสายการบินเนี่ยแต่ระยะเวลารอเนี่ยมันกระทบความรู้สึก
ความรู้สึก
ในเรื่องของ service
ใช่ครับเรารู้สึกว่าการการปิดอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่โอเคนะครับ
เออ เราเราลองคิดถึงตัวเองนะ
ครับ
บางทีสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
อืม
บางครั้งที่เราเราเครื่องมาลงแล้วเราได้ gate ที่มันไกลๆหน่อย
ได้ครับ
แล้วเดินมาถึง
อืม
ผ่านตมผ่านอะไรเนี่ยออกมาเจอกระเป๋าแล้วมาอยู่ในสายพานแล้วเดินไปวิ่งไปหยิบเลยรู้สึกมันมีความสุขนะ
ใช่
แต่ถ้าต้องมายืนรอนานๆแล้วชะเง้อไปชะเง้อมาเบียดกับคนโน้นเบียดกับคนนี้
อารมณ์เริ่มไม่ดีแล้ว
อารมณ์ไม่ดี
ไม่ดีแล้ว
ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงนะที่คุณโอมพูดเนี่ยเกิดที่สนามบินฮูสตันเขาบอกว่าเขาแก้ด้วยการสายการบินก็บอกว่าฉันอยู่ gate ที่มันไกลหน่อย
ครับ
คนก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องรอ
ตอนที่ผมทราบเรื่องนี้จากหนังสือหรือจากที่ไปค้นหาข้อมูลมาผมรู้สึกค่อนข้างว้าวและทึ่ง
อืม อืม
หลายๆเรื่องที่เราแก้เรื่องของ Psychology of Waiting เนี่ยหลายๆเรื่องเราไม่ได้จ่ายเงินเพิ่มเยอะเลย
ครับ
เราไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรเยอะขึ้นเลยเราใช้แค่ ความเข้าใจ นะครับและแนวคิดเปลี่ยนเนี่ยแค่ย้ายที่จากจุด A ไปจุด B บางทีอาจจะแค่ไปฝากวางไว้ หรือไป gate ที่ไกลขึ้นนะครับ
อืม
แต่ได้กำได้เขาเรียกกันนะความรู้สึกที่ดีกับลูกค้า อันนี้ถือว่าแบรนด์ได้กำไรนะผมมองว่า
ใช่ อันทีนี้ในมุมของธุรกิจล่ะ <coughs> บางคนก็อาจจะถามเอาแล้วธุรกิจเอาเรื่อง
ครับ
psychology of waiting มาใช้
อืม
ในการกำหนดกลยุทธ์ได้ยังไง
ครับ
วันนี้อาจจะมีกลยุทธ์มาฝากนะครับ จากที่เนี่ยเตรียมมาเนี่ยประมาณสักสี่กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่หนึ่งเสนอว่าเปลี่ยนการรอคอยให้เป็นความบันเทิง
อืม
อ่าเราบอกว่าในเมื่อคนไม่อยากรอ
ครับ
ปัญหาอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่เวลา
อืม
ปัญหาอยู่มันอยู่ที่เบื่อ
คนไม่มีอะไรทำ
อ่านั้นก็ทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนจากการรอคอยเป็นความสนุก
ครับ
นะครับเขาบอกว่าอย่าให้ลูกค้าว่าง
อืม
หาอะไรให้ทำเนาะตัวอย่างนะร้านอาหารสักร้านหนึ่งเห็นไหมบางทีถ้าวันไหนแถวยาวๆเนี่ย
อืม
หลายร้านเขาใช้วิธีให้ลูกค้ามาดูเมนูก่อน
หาจุดให้อะไรให้ทำ
ผมไม่รู้บางร้านอาจจะไม่ได้นึกถึง psychology of waiting ก็ได้
อืม
เขาอาจจะคิดว่าให้ลูกค้าดูเพื่อความรวดเร็ว
อืม จะได้สั่งง่าย
จะได้ถึงเวลาสั่งอันนั้นเป็นการลดระยะเวลาของร้านด้วยแต่จริงๆลูกค้าก็อาจจะเพลิดเพลินนะได้ดูก่อนแต่นี่จะไปต้องไปนั่งที่โต๊ะเริ่มดูใหม่บางทีหิวแล้ว
ครับ อืม
ก็กดดูเมนูก่อนสั่งไว้ก่อน
ครับผม อืม
พอรอคิวนานแล้วไง
ครับ
พอไปนั่งที่โต๊ะ
ต้องรออีก
อาหารมาแทบจะทันที
อืม หมายถึงว่าสั่งไว้ก่อน
ลดความรู้สึกไหม
ลดความรู้สึก
จากที่ต้องรอคิวนานๆใช่ไหมฮะก็รอคิวนานแหละมันอันนั้น
อืม
control ไม่ได้แต่อย่างน้อยไปนั่งที่โต๊ะอาหารมาเสิร์ฟแล้ว
เท่าเดิม อ่าเพราะเราสั่งไว้ก่อน
อ่าแล้วก็ทำให้คนเนี่ยได้ดูเมนูในระหว่างรอด้วย
ผมเห็นบางร้านเนี่ยรออย่างเดียวไม่ว่ามีน้ำมาเสิร์ฟ
อ่า
มีขนม
นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งอ่า
มีทำเล็บมีอะไรอ่า
อันนั้นถ้าทำได้นะก็ทำไป
ครับผม
อีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้ที่ Disney World เขาบอกว่าคิวเครื่องเล่นเนี่ยมันยาวมากเลยถ้าไปดิสนีย์แลนด์เราก็จะรู้นะครับ
อืม เป็นชั่วโมงฮะ
เขาก็ออกแบบการรอคิวเนี่ยให้มันมี story
อืม
มีเกมให้เล่นมีจุดถ่ายรูปสำหรับเครื่องเล่นที่มันยาวมาก
ครับ มีกำแพงมีอะไรให้ดูเป็น story
ๆซึ่งอันเนี้ย ชัดเลยระหว่างที่ลูกค้ารออยู่ในแถวถ้ามีอะไรให้ทำมันก็รู้สึกระยะเวลามันก็สั้นลง
ครับ ครับ
รู้สึกมีอะไรให้ทำอ่ะเปลี่ยนจากความระยะให้โฟกัสที่เวลาเป็น
ความบันเทิง
ความบันเทิง
อืม
นะครับ
น่าสนใจ
อ่าหรืออีกอันหนึ่งอันนี้มาจากเกม อาร์ โอ วี เนาะเกม อาร์ โอ วี ก็เปลี่ยนไอ้หน้าจอ loading screen เนี่ย
ครับ
นะครับให้มันเป็นเป็น trick เป็น trick ในการเล่นเกม
ให้คนอ่าน
ซึ่งคนมักจะเกมหลายๆเกมมักจะใช้วิธีนี้
ใช่ครับ อ่านแก้เบื่อกัน
อ่าระหว่างรอโหลดเนี่ย
อ่า
ดูมีเทคนิคมีทิปให้อ่าน
ซึ่งในเกมอ่ะบางทีตอนยุคหลังๆตอนเนี้ยครับ
ครับ
ตอนโหลดเกมอ่ะมีมินิเกมเลยเหมือนอารมณ์เหมือนกับไดโนเสาร์กระโดดอ่ะให้คนกด
อืม
tab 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 เก็บอันนี้
ครับ ครับ
ผมว่าก็คืออยู่ในธีมของการหาอะไรทำนี่แหละ <laughs> จะได้เบื่อ
อ่า ใช่ใช่
ครับผม
อ่ะกลยุทธ์ที่สองครับขจัดความไม่รู้ด้วยความชัดเจน นะ
อืม
ผมเรียกขึ้นมาเองเล่นๆว่า certainty strategy
อืม
กลยุทธ์แห่งความชัดเจน
มันคือยังไงครับคุณปอ
คอนเซ็ปต์มันก็คือเวลาที่เรารออะไรก็ตามแล้วมันมีความไม่ชัดเจนเนี่ยมันมักจะรู้สึกยาว คือไม่รู้จะต้องรออีกเมื่อไหร่อ่ะเหมือนเพลงมันร้องอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนที่เราคุยเรื่องไฟแดงไฟเขียว
เนาะ ใช่
อ่า
งั้น ธุรกิจก็ทำให้ลูกค้ารู้ซะว่าต้องรออีกนานแค่ไหน
อ่า
ยกตัวอย่างเวลาใช้แอป Grab อย่างเงี้ย
ครับ
มันบอกใช่ไหมว่าจะถึงสั่งของไปจะถึงอีกกี่นาที
อ่าใช่ main stage
แล้วลาไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์หรือรถมันอยู่ตรงไหนใกล้เราหรือยังอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะมันก็เวลาเรา
อ่าจะวิ่งมาถึงหรือยังอ่า ครับ
งุนงิดงุนงิดอ่ะกดเข้าไปดูอ๋อนี่อีกกี่นาทีอะไรอันนี้ก็เป็นอันหนึ่ง
หมายความว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องรอถึงเมื่อไหร่
ครับ
อารมณ์เราก็จะเบาลง
อ่า ทำให้มันชัด
อืม
อ่าซึ่งเวลาเราไปใช้บริการพวกธนาคาร
ครับ
โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็จะต้องเอาคิวมาใช้ใช่ไหมก็จะมีป้ายบอกบางคนก็อาจจะสงสัยว่าจะมีไปทำไมอ่ะ
ครับ
ป้ายบอกคิวและอีกกี่คิวหรือร้านอาหารบางทีเราไปเห็นไหมฮะ
ครับ
คิวก่อนหน้าอีกสิบสามคิว
อืม
มันเป็นการทำให้คนรู้ว่าเขาต้องรออีกแค่ไหน
อีกนานแค่
เพราะสิ่งที่ลูกค้าไม่ชอบที่สุดคือรอคอยแบบไม่มีจุดหมาย
อืม โอ้
ถูกไหมฮะ
ชัดเจนครับ
เรามักจะหงุดหงิดกับการใช้บริการธุรกิจอะไรก็ตามที่เรารู้สึกรอไปเรื่อย
โดยเฉพาะเรื่องของผมว่าอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของการร้องเรียน
ๆอืม
สินค้าหรือถ้าผมใช้สินค้าหนึ่งแล้วมันไม่ค่อย work เลย
ครับ
อยากจะ refund คืนหรืออยากจะ ร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายส่งทางแบรนด์ปุ๊บ ถ้าแบรนด์เงียบ
อ่า
ใช่ไหมแล้วผม
แต่ถ้ามันมี status บอกว่าตอนนี้ เคสของคุณถึงไหนแล้วมีอัปเดตลูกค้าก็จะไม่รู้สึกถึงแม้ว่าจะต้องรออาจจะต้องรอสองสมมตินะสองอาทิตย์เหมือนกัน
เรื่องถึงไหนแล้วอ่า ครับ
ก็อาจจะรอได้
อันนี้ผมว่าเป็น key นะทุกอย่างเนี่ยคนรอรอเท่าเดิมทุกอย่างเลยแต่ความรู้สึกที่รอไม่เหมือนกันเออ
ใช่ครับ ไม่เหมือนเดิมอ่าไม่เหมือนกันนะ
เออ
งั้นการทำ ข้อมูลให้ลูกค้าเห็นว่าเขาต้องรออีกนานแค่ไหนอันนี้สำคัญ
ครับ อืม
เหมือนบางทีเราโทรศัพท์อะ
ครับ
โทรไปใช้บริการ call center ที่ไหนก็ตามถ้ารอสายแบบไม่รู้
อืม
ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนบางทีมันนานนะบางทีผ่านห้านาทีก็แล้วสิบ
อันนี้ก็จริง อืม
แต่บางทีบางบริษัทเขาจะบอกว่าคุณมีคิวก่อนหน้าอีกสามคิวอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้รู้สึกอืมอ่าฉันอดทน
จริงๆโทรศัพท์ก็ชัดเจนนะ
อ่าหรือ
<laughs> ที่ว่า
ถ้ามันเป็นยี่สิบคิวอย่างน้อยลูกค้าทำไมฮะลูกค้าจะได้ตัดสินใจครับว่าจะรอหรือไม่รอ
จะ ส่งเรา วาง ใช่ครับ
ถูกไหมอันเนี้ยผมมาช่วยได้
อืมเห็นด้วยครับ
นะครับ อ่ะกลยุทธ์ที่สามนะครับก็คิดว่าเราต้องอธิบายเหตุผลครับนะหรือผมเรียกมันว่า
ครับ
explanation strategy
อืม
กลยุทธ์แห่งการอธิบาย
ครับ
นะ อ่ะอย่างที่เราบอกว่าการรอคอยบางทีมันมักจะทำให้ลูกค้าตั้งคำถามว่ามันรอคอยแบบไม่มีเหตุผลนะ
อืม
ฉะนั้นต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจให้ชัดนะครับยกตัวอย่างเคสหนึ่งอย่างเช่นสมมติว่าคุณอยู่บนเครื่องบินรอตั้งนานแล้วเครื่องบินไม่ออกสักที
อืม
สิบห้านาทีผ่านไป
ครับ
เริ่มโกรธละอันนี้มัน boarding time ก็แล้วฉันก็มาบอร์ดตรงเวลา
อืมอืม
ให้นั่งรอไปเรื่อยๆ ผมเคยเจอนะ นานมาละ flight delay
ครับ
เราขึ้นมานั่งรอบนเครื่องละ
อืม
ถึงเราจะรอที่ gate ก็ได้ ถ้าไม่มีการประกาศคุณโอมจะหงุดหงิดไหม
หงุดหงิด เรารออะไรอยู่
รออะไรอยู่ เพราะมันไม่มีคำอธิบายครับ
เรารอทำไม ครับ
ว่าไอ้ที่มันไม่ไม่ไม่ไปสักทีเนี่ยมันไปมันเป็นเพราะอะไร
อืม เราก็อยากรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้ามีเสียงกัปตันหรือเสียงพนักงานบอกว่า ขออภัยนะตอนนี้มีปัญหาเรื่องการจราจรทางอากาศ
ครับ
ต้องจัดคิวอีกสามคิว
อืม
มันเป็นคำอธิบายหรือเปล่า
เราพอ พอคาดโอเค
เราเร่งไม่ได้นะสามคิวนี้แต่อย่างน้อยมีคำอธิบาย
ครับ อืม ครับ
นะครับ อารมณ์การรอคอยของคอน sumer หรือผู้บริโภคเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามีเหตุและผล
ครับ ก็คือเข้าใจได้แหละอืม
ผมถึงเรียกมันว่าเป็น explanation strategy คือคุณต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับ มันต้องมีคนมาอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจนะ หรือเอามาใช้กับการสั่งสินค้าก็ได้ สั่งสินค้าบางที pre-order
อืม
สิ่งที่บางร้านจะพลาดก็คือไม่บอกลูกค้าว่ารอนานแค่ไหน
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เคยสั่งของในแอปสีส้มสีอะไรต่างๆไหมแล้วบางครั้งของมันไม่มาสักทีอ่ะ
อา ใช่ เตรียมของอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้
ไม่รู้เป็นไร
คุณจะ track ได้เลยว่าของอยู่ที่ไหนอยู่ในขั้นตอนไหนถึงไหนอย่างไรแล้ว
<chuckles> ครับ
อันนี้คือการอธิบายให้ลูกค้าเห็นครับ
ครับ ว่าทำไมถึงช้า หรือไปอยู่ขั้นตอนไหน แล้วรอนานอีกนานแค่ไหน
หรือ <coughs> ถ้าลูกค้าต้องรอนาน
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ผมชอบ ถ้าสมมุติคุณสั่งสินค้าสักตัวแล้วลูกค้าต้องรอนาน ถ้าสินค้าคุณมี story เล่าให้เขาฟัง
อืม
ยกตัวอย่างงานของเราเป็นงาน handmade
อา ใส่ Story เข้าไปด้วย
ทำทุกชิ้นอย่างพิถีพิถันตอนนี้เราจำเป็นต้องรอวัตถุดิบตัวนี้เพื่อมาประกอบงานมืออะไรก็ว่าไปครับ
อืม
แต่ต้องเป็นเรื่องจริงด้วยนะ
อืมๆ ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องมาโกหก
มา เมก <chuckles> มี Story
ผู้บริโภคนะ อ่าแต่ต้องมี story ที่จริง
ครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องหรือเหตุผลที่ทำให้
ต้องรอ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับ
ก็คุยกับลูกค้าซะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเขาเรียกว่าอธิบายเขาให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น
เหมือนสร้าง
เนาะ
เขาเรียกอะไร Value of waiting ขึ้นมา
value of waiting
ครับผม
ทำให้เขารู้สึกการรอมันมี
คุณค่า
คุณค่าของมันดีอะ
ว่าถ้าของ
เนาะ
อยากของดีต้องรอหน่อย
กลยุทธ์สุดท้ายครับ
ครับผม
เรียกผมเรียกว่า fairness strategy
อืม
ความยุติธรรมต้องมาก่อน
ความยุติธรรมต้องมาก่อน
นะ เคยไหมว่าปัญหาใหญ่ของการรอเนี่ยเวลาผมจัดพวกแฟนมีตจัดอะไรเนี่ย
อืม
ปัญหาใหญ่ที่เราต้องระมัดระวังและจัดการดีๆคืออภิสิทธิชน
อา วี ไอ พี
อ่าซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้นะ
คิวด่วน <chuckles>
ว่า ว่า ในการจัดกิจกรรมหรือการทำอะไรก็ตามมันก็จะมีคนที่เป็น
ครับ
วี ไอ พี
ครับ
เช่นเขาซื้อเยอะกว่าเขาเป็นลูกค้าพรีเมียมเขาเป็นลูกค้าประจำ
อืม ครับ
เนาะแต่ปัญหามักจะเกิดครับว่าคุณมีลูกค้า วี ไอ พี แล้วมันทำให้ลูกค้าทั่วไปเกิดความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเช่นมาลัดคิวในการในงานแฟนมีต
อืม ทำให้เขาต้องรอนานขึ้นอืม
ได้อภิสิทธิ์ในการไปถ่ายรูปหรืออะไรก็ตาม
อืม
เนาะนั้นทำให้เขารู้สึกว่าความยุติธรรมตรงนี้
ครับ
นะครับ
งั้นคุณปอมีวิธีจัดการกับคนที่เขาเป็น วี ไอ พี อย่างเงี้ยยังไงครับ?
ครับ จริงๆ ถ้าถามกันมาแล้วเอาแบบง่ายๆเลยก็ระบบ
ครับ
first come first serve
ครับ
นะครับ อันเนี้ยชัดที่สุด
ถึงก่อนได้ก่อน
นะ ถึงก่อนได้ก่อน แต่เหมือนที่บอกครับ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม
ที่ทุกครั้งทุกอย่างทุกกิจกรรมมันจะเป็นระบบ first come first serve
คือเท่ากันหมด
ทีนี้ ถ้ามันมีลูกค้า วี ไอ พี เนี่ยที่ได้รัดคิวเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือแยกให้ชัดเจน
หมายถึงว่าแยกโซน
ปัญหามันจะเกิดครับ เมื่อคุณทำให้มันประเจิดประเจิง
อืม
ดังนั้นตอนเนี้ยถ้าคุณมีลูกค้า วี ไอ พี คุณรู้อยู่แล้ว
ครับ
คุณก็ทำให้มันชัดซะ
ครับ
นะครับ เวลาเราไปสนามบินเนี่ย อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งเนาะ
ครับ
คนที่บิน first class บิน business class
ครับ
ลูกค้า economy มันจะไม่ด่านะในเคสที่ทำไมลูกค้า business class มันได้ไปก่อน
อืม
เพราะเขาแยกชัดไง
แยกอ่า
อ๋อว่าลูกค้านี้ วี ไอ พี เพราะอะไร
ครับ
แล้วจะถูกมีแถวให้ชัดเจน
มีแถว business class ขึ้นก่อนด้วย
อ่าแต่บางกิจกรรมถ้ามันแยกขนาดนั้นไม่ได้เพราะมันต้องมี
ครับ
วี ไอ พี จริงๆ
ครับ
ก็ไปทำให้มันแยกออกไปจากโซน
ครับ
อย่าให้ลูกค้าทั่วไปเขาเห็นแล้วมีข้อเปรียบเทียบ
อย่ามาปนกัน
ทำให้มันเกิดความรู้สึกไม่แฟร์
โอเคครับ
นะครับ อันเนี้ยผมว่าต้องระวัง
โอเค
นะครับ ก็คือ อย่าทำให้มันประเจิดประเจิง
ครับ
นะครับ กลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือการจัดคิวแบบงูเลื้อยในสนามบิน
ที่ว่าเป็นซ้อนกันไปซ้อนมา
อ่า เลื้อยไปเลื้อยมานะครับ
ฮะ
หรือในร้านเสื้อผ้า Uniqlo Zara
ครับ
นะครับ เขาบอกทางจิตวิทยาเนี่ย เขาบอกว่า ดีกว่าการต่อแถวแบบแยกเคาน์เตอร์กันนะ
ยาวๆดีกว่าการต่อแถว
สมมตินะ
แยกเคาน์เตอร์
สมมติคุณโอมีเคาน์เตอร์ สี่เคาน์เตอร์
ครับ
แล้วให้ทุกคนมาต่อแถวแยกในแต่ละเคาน์เตอร์
เป็นแนวแนว
แยกไปเลย
ซ้อนอ่าครับ
อันเนี้ยมันจะเกิดความรู้สึก unfair เพราะเคยรู้สึกไหมว่าแถวนั้นแม่งเร็วกว่าวะ
ข้างหน้าเร็วกว่า อ่า
แถวนั้นนี่กูมาต่อก่อน
อ่านี่จริง
ทำไมนี่แม่งไปแล้ววะ
อ่านี่จริง
แล้วเรารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแถว
ใช่
อันนั้นเป็นใช่ไหม
เป็นเป็น
อันเนี้ยเขาบอกว่าในในในหลักของ psychology of waiting เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึก unfair เขาก็เลยแนะนำว่าแถวมันเป็นแถวเดียว คุณจะมีสี่เคาน์เตอร์ก็ได้ แต่เป็นแถวเดียว แล้วทุกคนอยู่ในแถวเดียวกัน
อ่าแล้วค่อยไปตรงหัวค่อยไปเรียงคิว
แล้ว สุดท้ายมันจะแตกไปเคาน์เตอร์ไหนก็ให้
อ่าอ่า ครับ
speed เป็นตัวกระจาย ทุกคนก็จะรู้สึกว่าฉันได้รับการบริการตามลำดับของความยุติธรรมที่ฉันมาต่อแถวก่อนหลัง อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
อืมน่าสนใจอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
อันนี้ต้องคิดดีๆ นะครับซึ่งแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ พวกแบรนด์เสื้อผ้านะครับ อย่าง Uniqlo Zara สังเกตไหม
อืม
เขาจะมีแถวแบบนี้ มีแถวเดียว แล้วลูกค้าไม่ต้องมาคอยมองว่าไอ้นี่มันเร็วกว่าฉัน ไอ้นี่ช้ากว่าฉัน
อืม
แถวนี้ไอ้คนข้างหน้าฉันนี่มันของเยอะ
อืม
ไอ้นี่แม่งซื้อเสื้อสิบตัว เอาแถวนู้นเอาแม่งเร็วนี่มันซื้อตัวเดียวฉันอยู่ที่ผิดแถวแล้ว
อ่าใช่ใช่ เหมือนอยู่แถวไหนก็ช้าสุดทุกที
บางทีเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราเจอพวกนี้เยอะ
ครับ
มองไปแถวไหน
คนน้อยของน้อย
ของน้อยวะอ่าแล้วมึงก็อ้าวเข้าแถวผิดแล้วกูไอ้แถวนี้แม่งเร็วชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันของน้อยอ่ะ
ครับ อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
เอาครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับกับเรื่องของ Psychology of Waiting
อืม
วันนี้เรามีเรียนรู้กัน สี่ กลยุทธ์หลักๆนะครับในการใช้หลักจิตวิทยาการรอคอยกับการตลาดไป
ครับ
ตั้งแต่เรื่องแรกคือการเปลี่ยนการรอคอยเนี่ยให้เป็นความบันเทิงเนาะหรือเรื่องที่สองคือเรื่องของการขจัดความไม่รู้เนี่ยด้วยความชัดเจนอาจจะต้องมีตัวเลขบอกหรือมี status บอกนะครับว่าจะถึงช่วงไหน อันที่สามเลยเนี่ยก็น่าสนใจคือเราต้องมีเหตุผลอธิบายหน่อยนะครับเพราะคนเข้าใจได้ว่าทำไมเราถึงต้องรออาจจะเพิ่มเรื่องของ value หรือกรรมวิธีว่าทำไมเราถึงสินค้าตัวนี้ถึงใช้เวลานานนะครับ ส่วนอันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของความยุติธรรมต้องมาก่อนนะครับหากมีเรื่องของอภิสิทธิชน วี ไอ พี ควรจัดการหรือแยกกันให้ชัดเจนนะครับ สุดท้ายครับอยากจะให้คุณปอนะครับลองสรุปหรือวิธีการใช้นะครับในแต่ละเรื่องว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีวิธีการหยิบอะไรไปใช้อย่างไรบ้างนะครับฝากเป็นข้อคิดให้กับ เอส เอ็ม อี เขาหน่อยครับ
จริงๆผมว่าเรื่องการรอคอยมันออกแบบได้นะ
อืม
อย่างที่เราพูดกันไปเนี่ยพอผมรู้สึก Amazing มากพอมาทำความเข้าใจเรื่องนี้จริงๆมันเหมือนแค่เราลึกซึ้งกับมันนิดหนึ่ง
แล้วมันแก้แบบนิดเดียวจริงๆนะ
นะครับ อ่าเราเราเราแค่ต้องรู้ว่าการรอคอยมันออกแบบได้
ครับ
ออกแบบในนี้ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถไปลดระยะเวลาได้เหมือนที่เราพูดกันบางทีเรา control ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
ร้านอาหารอย่างเงี้ยบางทีไปให้ความสำคัญในการลด
อืม
ระยะเวลาในการที่ทำให้สินค้ามันมาเสิร์ฟให้เร็วที่สุดแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนั้นเสมอไปถูกไหม
ครับ ครับ
แต่คุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึก ว่าการรอคอยเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความหมาย
ครับ
โดยการใช้วิธีที่เราพูดไป
ครับ
นะครับงั้นสิ่งที่ธุรกิจอาจจะต้องไปดูคือว่าธุรกิจที่ต้องบริหารจัดการเรื่องคิวเรื่อง wait time เยอะๆเนี่ยคือต้องรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ลูกค้าต้องรอ
ครับ ครับ
นานที่สุดก็เข้าไป tackle ตรงนั้นซะเอาอะไรก็ได้ action plan ไปใส่กับจุดที่ลูกค้าต้องรอ
เปลี่ยนการรอเป็นเรื่องต่างๆ
ให้มันมี meaning ให้มันมีความหมายอย่างที่เราบอกเอาลูกเล่นเอาอะไรเข้าไปใส่
ครับผม ครับ
เอา value บางอย่างเข้าไปใส่ซะนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกลดช่วงเวลาที่เราบอกว่าเป็น boredom ตรงนั้นลง
ซึ่งซึ่งถ้าเราคิดดีๆบางทีอาจจะเปลี่ยนจากแง่ลบเป็นบวกให้กับแบรนด์ทันที
ใช่ ใช่เช่นแถวมันยาวคุณก็หากิจกรรมให้ลูกค้าเล่น
นะครับ ครับ
หามุมอะไรให้ลูกค้าถ่ายรูป
ครับ
จริงๆไม่ต้องเอาคนไปวางก็ได้นะคุณเอามุมเก๋ๆให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปเดินได้ถ่ายมีมุมถ่ายรูป
ครับ ครับ
ก็โอเคแล้วถูกไหมฮะหรือถ้าถ้าเป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
ร้านอาหารนะครับต้องมีคิวยาวๆก็อย่างที่บอกทำให้ลูกค้ารู้สึกช่วงเวลาแห่งการรอคอยมันมีความหมายเอาเมนูมาให้ดูนะครับเอาเรื่องบางเรื่องมาทำ
ครับ
ใส่ action plan เข้าไปครับกับช่วงเวลาที่มันเป็นเวลาแห่งการรอคอยทำให้เราใช้ความว่าเราออกแบบความรู้สึกที่ทำให้ลูกค้ามีการรอคอยได้
โห
นะครับ
วันนี้ก็ได้รับความรู้ดีๆครับจากไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นหรือมุมมองที่แตกต่าง สามารถเข้ามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับ และอย่าลืมนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วมาพบกับไม่ผิดไม่ถูก by Lomyak ใน อี พี ต่อไป วันนี้ก็สวัสดีครับผม